สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดนี้เป็นเวลขอบ 18 9ครึ่ง 10 ครึ่งนะคะ เดิมๆสวยๆเลย 6 รู มาพร้อมยาง Lenso 245 45 275 40 18 นะคะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ เป็นยางปี 22 เลย ดอกยางหนาๆทั้ง 4 เส้นเลย สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา 15,900 บาทนะคะ นี่ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางดอกหนาๆเลย เป็นยางปี 22 นะคะ ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ นี่ชุดนี้จะมีตำหนิอยู่ 1 วงนะคะ นี่วงนี้นะคะ นี่เป็นรอยนิดนึงนี่ค่ะ เป็นรอยนิดนึง 1 วงนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้ออื่นสวยหมดเลย ยางก็สวยทั้งชุดเลย 15,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ นี่ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่ 2 55 50 18 นะคะ นี่ แวะมาที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ